น่าดูเซ็ต สวัสดีครับเป้ครับ <laughs> วันนี้ Reaction โอ้โห ไม่เขียนอะไรเลยนะครับ <laughs> เดาว่าน่าจะเป็นทีเซอร์ เพราะว่าค่อนข้างสั้นนะ 44 วินาทีเองจาก 20th Century Studios ก็คือ Fox เก่านะครับ ที่ดิสนีย์เนี่ยซื้อมาแล้วกับเรื่อง Prey โอเค ถ้าผมไม่ได้อัปเดตข้อมูลมาก่อนหน้านี้นะ เคยมีการอัปเดตข่าวของหนังเรื่องนี้เนี่ย ลงเพจ Facebook ของเราไว้แล้ว ก็เลยพอรู้มาบ้าง ถ้าไม่งั้นนะงงเลย อะไรวะ Prey <laughs> เหยื่อของอะไรอย่างไรนะครับ มันเป็นคำตรงข้ามของคำว่า Predator Predator <laughs> Predator เนี่ย นักล่า Prey เนี่ยเหยื่อ โอ้เขา reboot กันมาใหม่นะครับ โอเค 1 2 3 go จากผู้กำกับ 10 Cloverfield Lane ใช้ได้เรื่องนี้ก็สนุก อินเดียนแดง เหยื่อโอ้โห เอฟเฟกต์นี้ เลเซอร์ โอ้โห sound design Hulu Originals สั้นสุดขีดไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แต่ก็โอเค ก็แบบตื่นเต้นดี ลุ้นดีเอาเปิดไฟก่อน เดี๋ยวคุยกันต่อ <laughs> ก็ได้เห็นเอฟเฟกต์นะ เลเซอร์ โอ้โห 3 จุด <laughs> เลเซอร์เล็งยิง อันสุดคลาสสิกนะครับ ของ Predator ยวจา แล้วก็ Sound Effect Sound Design โอ้โห ที่ผมเนี่ยแม่งชอบสุดๆ กับเสียงนี้ <laughs> มาระ แล้วก็เห็นแบบเหมือนเป็นคล้ายๆแบบ camouflage นะ พรางตัวล่องหนกันเนี่ยวึบหนึ่ง แล้วก็ฟอนต์นะครับของชื่อเรื่องเนี่ย ก็ทำดีไซน์เนี่ยให้เหมือนกับฟอนต์อันเก่า ของหนังเรื่องเก่าๆ จากแฟรนไชส์นี้ เป็นหนังสตรีมมิ่งเนาะอันนี้ผิดหวังนิดนึง แต่ก็โอเค คิดว่าแบบจะได้ดูในโรงภาพยนตร์นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นหนังสตรีมมิ่งจากช่อง Hulu วันที่ 5 เดือนสิงหาคมนะครับ สิงหาคมนี้ เดี๋ยวใกล้ๆ น่าจะมีtrailer นะให้เราดูกันอีกทีนึง อันนี้แบบยั่วๆก่อน tease ก่อน tease ก่อน Hulu เนี่ยก็คือของดิสนีย์เขาเหมือนกันนะ เออโอเค เขาเลยมาสตรีมมิ่งลงช่องนี้เนี่ย ของเขาไปเลย only on นะครับ เฉพาะช่อง Hulu เท่านั้น ลองอ่าน description รายละเอียดของเขานิดนึง Prey เนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมาที่ช่องสตรีมมิ่ง Hulu เนี่ยสิงหาคมนี้วันที่ 5 นะครับ เป็นหนังใหม่ล่าสุดเลยจากแฟรนไชส์นี้ของ 20th Century Studios กำกับโดยแดน Trachtenberg จาก 10 Cloverfield Lane 10 Cloverfield Lane ก็ใช้ได้นะ มันเป็นแบบคล้ายๆ spin off ใช่ไหมเออมาจากไอ้ Cloverfield อะไรกันอีกที ก็สนุกทั้งสองเรื่องนะครับ ทั้ง original และก็เรื่อง spin off เรื่องแยก ผู้กำกับคนนี้ก็ใช้ได้นะ ก็โอเคอยู่ โอ้จากรายละเอียดนี่เขาใช้คำว่า exclusively เลยนะครับ เฉพาะช่อง Hulu เนี่ยเท่านั้น ก็เลยไม่มั่นใจว่าบ้านเราเนี่ย Disney Plus เนาะ Disney Hotstar เนี่ย จะมีให้ดูหรือเปล่า เพราะจริงๆ มันก็ของ Disney เนี่ยเหมือนกันเนาะ setting ของจักรวาลเรื่องนี้นะครับ ย้อนกลับไปเลย 300 ปีที่แล้ว โอ้โห จากโลกปัจจุบันแม่งเป็นแบบ prequel นะครับ ย้อนความย้อนไกลด้วย 300 ปี จะเล่าเกี่ยวกับชนเผ่าอินเดียแดงนะครับ Native American โคมันชีเป็นเชื้อชาติชนชาติเนี่ยประเทศโคมันชีเป็นชนเผ่า ตัวเอกเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะครับ ชื่อว่านารุนารูนารูมีแบบ skill เก่งกาจเลยเป็นสายนักรบแล้วก็ต้นตระกูลของเธอเนี่ยก็เป็นเหล่านักล่า Hunters นะครับ ที่เก่งกาจเลยในตำนานของเผ่าอินเดียนแดงของเขา เพราะฉะนั้นเมื่ออันตรายเนี่ยเข้ามาย่างกรายที่ชนเผ่าของเธอเนี่ย เธอเนี่ยก็ต้องปกป้องผู้คนของเธอ อ๋อ ผู้หญิงเป็นนางเอกโอเค อ๋อ แต่ความหมายของคำว่าเหยื่อเนี่ย ตอนแรกผมไม่เข้าใจว่านางเอกเนี่ยเป็นเหยื่อสรุปไม่ใช่เนาะเขาเล่าจาก description นะครับ รายละเอียดเนี่ย คือเหยื่อเนี่ยหมายถึงว่าไอตัวยุวจานะ เออไอเอเลี่ยน Predator เนี่ยได้กลายเป็นเหยื่อบ้างแล้วในเรื่องนี้ เพราะว่าเธอเนี่ยแบบตาม stalk นะครับแบบตามติดกับเหยื่อของเธอเนี่ย และในที่สุดเนี่ยก็ต้องเผชิญหน้ากัน และตัวที่ต้องเผชิญหน้าเนี่ยสรุปเนี่ยแม่งกลายเป็นแบบว่า highly evolved alien predator นะครับ เป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีการวิวัฒนาการเนี่ยอย่างสูงเลย และเป็นนักล่าแห่งต่างดาวด้วย และ Predator เนี่ยไอตัวยุวจาเนี่ยเขาได้เปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเนื่องจากเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมันล้ำสมัยกว่าของมนุษย์ และยิ่งของตอนนั้นนะก็เป็นแค่ธนู เป็นแค่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมของอินเดียนแดงเมื่อ 300 ปีที่แล้ว จะสู้กันอย่างไรในเมื่อขุมกำลังอาวุธของไอ้ Predator เนี่ยแม่งดีกว่า โอ้ และผลสรุปแห่งการต่อสู้อันน่าดุเดือดระหว่าง Hunters Hunters นี่ก็นักล่าเหมือนกัน ของอินเดียแดงนะครับนารูผู้หญิงเนี่ย กับ Prey ที่เธอคิดว่าเป็นเหยื่อของเธอซึ่งจริงๆแม่งคือ Predator จากต่างดาวเนี่ยการปะทะกันระหว่างสองสุดขั้วพลังนี้จะจบลงอย่างไรโอ้น่าสนใจใช้ได้อยู่ โอ้และย่อหน้าสุดท้ายนะครับเขาก็ promo มาต่อว่าเรื่องนี้เนี่ยทางทีมงานผู้สร้างนะครับทุกท่านเลยเนี่ยเขาจะต้องการเน้นนะครับความสมจริงสมจัง ของเผ่าอินเดียนแดงโอ้ เน้นไปที่ให้เกียรตินะครับให้เกียรติกับชาว Native American ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยความถูกต้องในการถ่ายทอดเรื่องราวของอินเดียนแดงของชนเผ่า โคมันชีเนี่ย เขาจะเน้นมากเลยว่าต้องสร้างให้ถูกต้องเพื่อเวลาแบบลูกหลานนะครับของชาวอินเดียนแดงมาดูเรื่องนี้เนี่ยเขาจะรับประกันว่าไม่ผิดหวังเพราะจะเคารพ ความเป็น Native American ของเขาและก็นักแสดงเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะมีเชื้อสายนะครับของชาวอินเดียนแดงเนี่ยนำมาแสดงในเรื่องนี้ เก๋ไก๋อยู่ใช้ได้ น่าดูนะครับเพราะว่าผมเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมชอบกับแฟรนไชส์ Predator เนี่ยค่อนข้างพอสมควรเลยนะคือมันมีทั้งหมดเนี่ย4ภาคใช่ไหมจากแฟรนไชส์ของเขามีแบบ original เลยเนี่ย ปี 1987 นะครับอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์แล้วก็ภาค 2 ใช้ชื่อว่า Predator 2 นะครับ 2 ปี 1990 แล้วก็กระโดดมาไกลเลย Predators เติม S นะครับ ชื่อเรื่องปี 2010 และก็ล่าสุดปี 2018 The Predator นะครับเติม The เข้าไปภาคแรกเนี่ย Predator ภาค 2 เนี่ยคือ Predator 2 นะครับภาคนับว่าเป็นภาค 3 นะนับเรียงกันไปง่ายๆจะได้ไม่งงนะเอาง่ายๆภาค 3 เนี่ยคือ Predators เติม S แล้วก็ภาคที่ 4 เนี่ยคือ The Predator นะครับเติม The โอเค อันนี้ถ้านับก็หนังเรื่องที่ 5 ของแฟรนไชส์นี้แต่จริงๆเนี่ยมันมี AVP อีกนะAlien vs Predator 2 ภาคนะครับ AVP 1 AVP 2ถ้าจะนับจริงๆนี่ก็เรื่องที่ 7 เข้าไปแล้วโอเคที่มีเกี่ยวข้องกับ The Predator ของเราเนี่ย เดี๋ยวไว้แยกไปทำอีกคลิปหนึ่งเนอะความรู้สึกของผมนะครับกับแฟรนไชส์ Predator ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 เนี่ยชอบภาคไหนหรือไม่ชอบภาคไหนอะไรอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้คุยกันอีกคลิปหนึ่ง เมาส์กันยาวๆกันอีกทีโอเค สำหรับคลิปนี้คะแนนความ hype ขอยังไม่ให้นะเพราะว่าแม่งน้อยเหลือเกิน <laughs> คือมันเป็นแบบทีเซอร์เลย tease แบบสุดๆเลยแทบจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างไรเลยเดี๋ยวคะแนนความ hype เนี่ยขอเก็บไว้ให้ในแบบ trailer ที่เขาจะนำมาให้โชว์เราเนี่ยอีกทีดีกว่าเพราะคิดว่ามีให้ดูเนี่ยอย่างแน่นอนโอเค มาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับ ขออนุญาตโปรโมช่องเราหน่อย ตอนนี้ในช่องเราเนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องนะครับ อยาก support ช่อง อยากเป็นกำลังให้ช่อง อยากส่งกำลังให้ช่องเนี่ย สมัครสมาชิกได้เลย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียด แล้วก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปกันไปเลย โอเค และเพื่อเป็นการตอบแทนสมาชิกนะครับที่สมัครเข้ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป เฉพาะสมาชิกเท่านั้น Members Only ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้ว และเดี๋ยวจะทำอีกเยอะๆเลยในอนาคตนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณทุกๆ Subscribers ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ให้ช่องเราแล้ว ขอบคุณมาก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 นะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับที่แวะเวียนมาเมาส์มอย คุยกันเสมอมาขอบคุณมากๆ แล้วก็ต้องขอฝากเพจ Facebook ไว้ด้วย ฝากไปกด follow เนาะเพจ Facebook นะครับ ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้เป็นคลิปที่ 1 เพิ่งมาจ้าเอ๋กันเอ้ย น่าสนใจ Prey เหยื่อ ตอนแรกนึกว่าเป็นอินเดียนแดงไม่ใช่ อินเดียนแดงเนี่ยล่า Predator เนี่ยอีกทีโอ้ยเก๋ไก๋ใช้ได้ อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ รอ trailer ตัวเต็มมาเร็วๆ